สวัสดีนักลงทุนทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะ ก็เดี๋ยวพามาดูผลิตภัณฑ์การลงทุน ในวันนี้กันนะครับ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ครับ ในครึ่งบ่ายเปิดตลาดเช้ามาเนี่ย ราคามีสัญญาณการกลับตัวเห็นไหมเอ่ย เปิดมาราคามีการทิ้งไส้ลงไปข้างล่างครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันยี่สิบหก เนาะ แล้วมีการดีดตัวกลับขึ้นมาทิ้งไส้ข้างล่าง เกิดสัญญาณการกลับตัวที่บริเวณ หนึ่งพันยี่สิบเก้า เป็นสัญญาณในการปิดทำกำไรฝั่ง short นั่นเอง แล้วก็วิ่งขึ้นมาจนถึงปิดตรงนี้เนาะ ครึ่งบ่ายตลาดช่วงบ่ายเนี่ย อาจจะพิจารณาสัญญาณการกลับตัวของราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มือว่างนะครับ หลังปิดทำกำไรฝั่งขายไปเนี่ย สัญญาณตอนนี้เรามือว่างเนาะ ไม่มีสัญญาในมือ ซึ่งครึ่งบ่ายกลยุทธ์ตอนนี้ก็คือยังพิจารณาเล่นดีดเด้งขายอยู่นะ ตราบเท่าที่ราคาเนี่ยยังไม่สามารถ เปิดสูงกว่า หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ได้ แต่ทีนี้ เราให้พิจารณาการทิ้งไส้ข้างบนของราคาเอาไว้เป็นนัยยะสำคัญนะครับว่าราคามีการเกิดสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ราคาฟอร์มตัวออกข้างเนี่ยยังไม่เข้าสถานะ นะครับ ก็โดยมุมมองเนี่ยยังมองว่า ถึงแม้ว่าทางเฟดเองเนี่ยเขาจะมีการแถลงแล้วก็ตามนะครับว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่เพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้วิธีคือการเพิ่มพันธบัตรเพื่อดึง balance ของดอลลาร์ในระบบในแต่ละเดือนเนี่ย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เงิน หรือสภาวะของดอลลาร์เนี่ยเขาจะอ่อนค่าได้รวดเร็วขนาดนั้น ทันทีที่เขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนดอลลาร์จะแข็งค่าก่อน ซึ่งก็จะส่งผลให้ตลาดปรับตัวลดลงได้เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูในปฏิทินข่าวกันครับ ปฏิทินข่าวของวันศุกร์วันนี้เนาะ จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น minute การประชุมนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member เนาะ คุณวอลเลอร์ คุณวิลเลียมนะครับ แล้วก็เป็น Policy Report ก็คือรายงานการประชุมเฟดนั่นเอง ซึ่งตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ เรายังไม่เห็นตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เป็นกล่องแดงเนาะ แต่วันนี้มีกล่องส้มในเรื่องของยอดค้าปลีกประจำเดือนของทางแคนาดานะครับ ก็อาจจะพอช่วยเอฟเฟกต์ให้กับราคาได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของราคาทองคำกันครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ก็จะมีในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงในวันนี้ที่อยากจะให้ดูเป็นมุมมองครับว่าล่าสุดราคาเกิดสัญญาณการย่อตัวแล้วใน time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ในเวฟนี้ ต้องรอดูสัญญาณการย่อครับว่าเขาจะยกโลแค่ไหน อ่าเขาจะย่อลงมาในไหน ซึ่งถ้าเขายังอยากจะขึ้นต่อยังจะขึ้นอีกนะ ก็คือจะต้อง pull back อ่าการ pull back ก็คือให้เหนือแนวหรือใกล้แนว หนึ่งแปดแปดศูนย์ แล้วกันนะครับ ก็จะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณหนึ่งโซนแนวรับคือ หนึ่งแปดแปดสี่ ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ เป็นโซนแนวรับ หลังจากที่ราคาย่อลงมาแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวเนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อ อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ตามรูปเลยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ ยังย่อซื้ออยู่แน่นอน ล่าล่า ล่าสุดดีกว่า ในแท่ง time frame สี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวโดยการทิ้งไส้สั้นๆ จากการทดสอบโซน Fibonacci หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจุดหกสอง ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับนี่ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง มันเกิดสัญญาณการกลับตัวจากการ test เป้าการกลับตัวสั้นๆนะครับ ซึ่งโอเคแหละ test ครั้งแรกอะย่อถูกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ในสัญญาณหนึ่งชั่วโมงเขาพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นต่อแล้วด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็น่าจับตามองครับว่า ถ้าใครที่จะเทรดเนี่ยแล้วรับความเสี่ยงได้ อาจจะไม้แรกนะครับ วาง risk and reward ไว้ดีๆหน่อยนะครับ ในเมื่อตรงนี้ราคามีการทิ้งไส้ก็อาจจะใช้ไส้แท่งกลับตัวตรงเนี้ย หนึ่งแปดแปดแปด เนาะเป็น stop ในการเปิดสถานะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เล่นฝั่งซื้ออยู่นะครับ กลยุทธ์วันนี้ยังคงเป็นฝั่งซื้อ ซึ่งถ้าพิจารณาค่าเฉลี่ยครับ ราคายังคงอยู่เหนือโซนค่าเฉลี่ยเนาะ มีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งแปดแปดหก ได้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการเก็งกำไรแล้วกันนะครับ เพราะว่า swing gap ค่อนข้างจะกว้างเนาะ ห่างกันอยู่ประมาณ หก เหรียญเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภาพ สิบห้า นาทีบ้าง ในภาพ สิบห้า นาทีทำ base ออกข้าง จุดน่าสนใจคือแสดงว่าราคายังย่อตัวได้อีก แสดงว่าราคายังย่อตัวได้อยู่นะ เพราะอะไร Sto งัดตัวสูงขึ้น ราคาไม่ได้ขึ้นตามนะครับ แสดงว่ามันเป็นการ base ข้าง เพื่อรอค่าเฉลี่ยนั่นแหละ ก่อนที่จะปรับตัวลดลงมาตามค่าเฉลี่ยนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะรอสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ในการเข้าซื้อขายก่อน แต่ถ้าใครเทรดโดยการใช้ หนึ่งแปดแปดแปด เป็น stop ก็ถือว่าไม่น่ากลัวมากนัก แต่ว่าก็มี stop loss เยอะพอสมควรนะ โอเค ประมาณนี้ ในส่วนของ บี ที ซี ครับ มีคนสอบถามมาเยอะ มันจะลงไปอีกหรือเปล่า ผมบอกเลยนะ ผมไม่ทราบ เพราะผมถือว่าทุนผมให้ ให้เล่นขายไว้บริเวณนี้วงกลมสีส้มตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไงก็คือกำไรนะครับ มากน้อยก็คือกำไร ตอนนี้ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะเลื่อน stop นะครับ sell stop เนี่ยมาที่โซนนี้ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เราจะเลื่อน sell stop มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อบังทุนกำไรนะครับ เพื่อบังทุนกำไรนะ ทีนี้ถ้ามันจะลงต่อปล่อยมันลง แต่ถ้ามันเกิดสัญญาณกลับตัว ก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดมีสัญญาณกลับตัว เดี๋ยวเราจะพิจารณาดูก่อนนะ เดี๋ยวเราอาจจะเข้าฝั่งซื้อบล็อกไว้เลยเพื่อ hedging ไว้เนาะ ถ้ามันเบรกขึ้นไป เดี๋ยวฝั่งขายที่เราเล่นลงมามันจะปิดอัตโนมัติเองนะครับ ก็คือเป็นการเทรดเพื่อบล็อกกำไรนั่นเองนะ ซึ่งจริงๆตอนนี้ราคามันลงมาตามแผนเราแล้วนะ เนี่ยราคาลงมา test ตามแผนแล้วก็คือถึงโซน สี่หมื่นสี่ร้อย แล้ว แต่ว่าถามว่าทำไมเรายังไม่ปิด เราลุ้นดูครับว่าราคาจะทะลุแนว สามหมื่นเก้าพัน ไหม เพราะว่าถ้าทะลุก็จะเป็นสัญญาณที่ดีในการที่พอราคา break supply zone ลงไปได้เนี่ย ราคาต้องกลับมาทดสอบ supply zone ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณในการเข้าสถานะฝั่งขายเพิ่มอีกหนึ่งไม้ก่อนที่ราคามันจะปรับตัวลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นตามแผนไหม หรือถ้าสุดท้ายราคายืนตรงนี้ได้อย่างอย่างเต็มที่ก็คือเราแค่ล็อกกำไร ที่เราเล่นไว้ในวงกลมสีส้มตรงนี้ครับบริเวณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บริเวณนี้ ก็ล็อกกำไรออกไปเท่านั้นเองนะครับ ก็กำไรแล้วนะ สามพัน กว่าเหรียญนะครับ สามพัน กว่าจุดนะ ประมาณนี้ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านในวันนี้ครับ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง